นี่นะครับ <laughs> คนขับก็จะประมาณเนี้ย <laughs> หัวสั่นหัวค้อนกันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ <laughs> ขับรถหลังถนนหรือพวกวิ่งล่องอะไรก็ดีไป <laughs> แต่ถ้าวิ่งหินวิ่งทรายวิ่งดินนะครับไส้แตกกันเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับ ไรเดอร์ทรัค Thailand ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผมถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีในเช้าวันวันนี้วันอะไรเอ่ยวันจันทร์อ่าวันจันทร์นะครับผม ก็หลังจากที่ หยุดนะครับไม่ได้วิ่งมาประมาณ สี่ถึงห้าวันนะครับ วันนี้ก็ได้กลับมาวิ่งนะครับ ก็ไปเอาหินที่โรงโม่เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้งานที่บ้านผมไม่มีนะ ที่บริษัทนะครับพอดีผมเรียกบ้านนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ งานมันมีน้อยนะทุกคน ผมก็เลยวิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างนะครับ นะยังไงก็ อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งเซ็งนะครับผมอาจจะเปลี่ยนแนวไป ขับรถรถกระบะเพื่อไปเยี่ยมเยียนสายบรรทุกในต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างนะครับ อาจจะถ่ายแบบว่า รถบรรทุกต่างจังหวัดเขาวิ่งกันยังไงนะครับวิ่งอะไรกันบ้างนะครับ หรืออาจจะถ่าย ในการท่องเที่ยวไปเรื่อยเปื่อยนะครับเพราะว่า แลดูแล้วอาจจะ ไม่ได้ขับรถบรรทุกเป็น อาชีพหลักแล้วล่ะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปวิ่งของมาขายนะทุกคน ก็คืออาจจะเป็นอาชีพค้าขายนะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ <laughs> จะขอบพระคุณมากเลย เพราะว่าตอนนี้รู้สึกแบบว่า ก็ ท้อนิดๆนะทุกคนเพราะว่าผม คือปกติรายได้หลักมาจากการขับรถบรรทุกเนาะ ก็เลย มัน drop ลงมา มัน drop ลงมาเยอะเลยนะครับผม ก็ เงินที่จะเอาไว้ใช้จ่ายในบ้านนะครับ ค่างงค่างวดอะไรพวกเนี้ยมันก็น้อยลงนะทุกคน ถ้าใครเจอเถ้าแก่แล้วมีงานเยอะ ก็ยึดกันไว้แน่นๆนะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะแล้วมาชี้แจงให้ทุกคนได้รู้กันนะครับถ้ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึง <laughs> ช่วงนี้แบบแย่จริงๆนะครับส่วนตัวผมนะ จากเมื่อก่อนรายได้ก็หลัก สามนะครับสามกว่า สาม เค กว่าก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ K กว่านะ เค เจ็ด เค แปด เค ปลายๆนะครับผมก็ น้อยจริงๆนะครับทุกคน ถ้าใครทำงานโรงงานมีสวัสดิการทำงานทุกวันก็โอเคไปนะครับก็ดีแล้วนะครับ ยังไงก็หาบริษัทที่มันมั่นคงนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่จะหางานใหม่นะทุกคน ก็ ยึดเหนี่ยวกันไว้ให้แน่นๆหน่อยนะครับผมวันนี้ก็ผมก็มาจอด เอ่อคุยสาธยายให้ฟังนิดนึงนะกันนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยไปที่โรงโม่นะ ก็ ไลฟ์สไตล์ของการขับรถแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยัง ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะแนะแนวอะไรนะครับ ว่าจะ ถ่ายอะไรให้ดูนะเกี่ยวกับรถบรรทุกผมก็บอกแนะแนวไป ก็น่าจะเกือบทั้งคันแล้วแหละ <laughs> ถ้ายังไงก็ย้อนย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับการยกดัมเอ่ยการ ซ่อมบำรุงบ้างเล็กๆน้อยๆเอ่ยอะไรพวกนี้นะครับเป็นการแนะแนวทางนะครับไม่ได้สอนไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่าทุกคนเป็นกันอยู่ทุกคนนั่นแหละเพียงแต่ว่า อะไรเล็กๆน้อยๆบางคนก็ ยัง ความรู้ยังมาไม่ถึงนะครับคือประสบการณ์ยังมาไม่ถึงนั่นแหละเออแต่ผมก็จะแบ่งประสบการณ์ให้ที่ผมเคยเจอนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคน ได้ เรียนรู้ในอาชีพของตัวเองนะครับที่อยากจะฝันว่าอยากจะขับรถบรรทุกเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับถามว่าขับรถบรรทุกแล้วดีไหมดีนะครับ ดีในระดับหนึ่งเลยแหละ นะครับสำหรับความคนความรู้น้อยๆอย่างพวกเรานะ หรือใครความรู้เยอะก็เออก็ นะก็ชอบบรรทุกก็มีนะ <laughs> นะครับ ไปเจอกันที่ โรงโม่แล้วกันนะครับผมอาจจะนึกอะไรออก <laughs> อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมโอเคไป โอเคนะทุกคนพอดีมัน เกิดเหตุนิดหน่อย <laughs> เนี่ยไฟมันช็อตนะครับทุกคน ก็คือผมต่อไว้แต่ว่าผมไม่ได้พันตัวนี้ไว้ไง มันเลยมาช็อตกันนะครับมันมาจ้ำกับไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยรอยไหม้นะครับเนี่ย นี่มันแบนเลยทุกคนเห็นไหม แบนเลยนะ เพราะว่า ผมไม่ได้พันสายไฟไว้วันนั้นผมลืมนะครับ คือต่อไว้แล้วก็ลืมแล้วก็ขับรถออกไปเลยนะครับ พอดีวันนี้มาเปิดไฟหรี่ไม่ติดนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวต้องมาแก้ไขตัวนี้ใหม่นะ โอ้ยฟิวขาดน่าจะขาดไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอเวลาต่อก่อนนะครับผม อันนี้ไม่รู้ว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่าผมไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับทุกคน โอเคครับก็ต่อเป็นที่เรียบร้อยนะคราวที่แล้วผมไม่ได้ลนสายตัวนี้ไว้นะครับแล้วมันมาจ้ำกับตัวนี้นะทุกคน มันก็เลยทำให้ ไฟมันรั่วช็อตกันนะครับแบนเลยไหม้เลยเนี่ย <laughs> ไหม้ลอยไหม้นะครับทุกคนดีไฟไม่ไหม้นะ อันนี้ก็อันตรายนะครับความสะเพร่าของผมเองนะครับทุกคน โอเคแล้วเราไว้อย่างนี้นะ มัน มันห้อยมานะทุกคน พอมันห้อยมาปุ๊บ มันห้อยมานะมันจะห้อยมาแล้วมันจะตัวเนี้ย มันจะทับมาตรงนี้นะตอนแรกมันสายมันโค้งมานี่นะทุกคน นะครับ อันนี้ เราก็เก็บมาไว้ข้างนะครับพอมันมันเดินมานี่นะครับ มันลงมานี่ตัวนี้มันทับทับมาแล้วก็ตัวนี้มัน ตัวนี้มันจ้ำกับตัวนี้นะครับทุกคนร้อยไหม โอเคก็ประมาณนี้นะฟิวน่าจะขาดแล้วแหละ เดี๋ยวผมต้องไปดูที่ฟิวใต้ตัวลูกนะครับ โอเคครับทุกคน มากินข้าวกันครับ พอดี ได้เวลากินข้าวแล้วนะ <laughs> ครับมากินข้าวกันนะทุกคน <laughs> อันนี้มี ขนมหวานนะ ขนมหวานแล้วก็ข้าว สองอย่างเจ็ดสิบบาท นี่ อันนี้ผัดกุ้ยช่ายนะครับผัดไก่นะ โอเคครับกินกินข้าวกันครับทุกคน กินเวลาตอนนี้ก็สองสองโมงกว่าสองโมงยี่สิบนาทีแปดโมงยี่สิบนาทีนะครับ ก่อนออกเดินทางนะทุกคน <laughs> แก้ง่วง ขมปิดเลย อันนี้คือ <laughs> ทางเข้าบ่อทรายนะทุกคน <laughs> สภาพ นะ มันจะเละๆหน่อยนะทุกคน กระโดดกระเดกกระโดดกระเดก ทรายที่เขาเอามาสวยเลยนะครับทุกคน <laughs> สวยกริบสวยกริบ แต่สภาพถนนอย่างที่เห็นครับ ไม่ได้ปูไปด้วยกลีบกุหลาบนะทุกคน <laughs> โอ้ชีวิต โอ้ย ครับก็กระโดดกระโดดกระโดดไปยังกบนะครับทุกคน นะ แล้วไม่ใช่ใกล้ด้วยนะทุกคนไกลด้วยทางเข้าไปเนี่ย คือเลาะตาม นาชาวบ้านเข้าไปนะครับ นี่นะครับทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เลาะทุ่งนาเลยนะครับ ขึ้นชื่อว่าอยุธยานะครับก็ทุ่งนาเยอะเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปกองทรายนู้นเลยนะ โอ้ยสั่น <laughs> สั่นไปเจ้าเข้ากันเลยทีเดียวนะครับทุกคน <laughs> โอ้ แต่พื้นที่กว้างมากเลยนะ อันนี้เขาเขา สัมปทานกว้างมากเลย โอ้โหแต่ไกลอะนะทุกคน <laughs> คนขับก็จะประมาณเนี้ย <laughs> หัวสั่นหัวค้อนกันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ <laughs> ขับรถหลังถนนหรือพวกวิ่งล่องอะไรก็ดีไป <laughs> แต่ถ้าวิ่งหินวิ่งทรายวิ่งดินนะครับไส้แตกกันเลยทีเดียว ใครกินข้าวมาก็มีจุกนะครับทุกคน อันนี้ผมพยายามทำมือให้นิ่งที่สุดแล้ว แต่หัวนี่ก็ยังสั่นอยู่นะทุกคน <laughs> นะ โอ้โห หัวนี่พะงึกพะงึกพะงึกเลยทีเดียว <laughs> โอเค เดี๋ยวไปที่บ่อเลยดีกว่า นะ ไม่ไหวแล้วขี้เกียจถือ โทรศัพท์นะทุกคน นี่ก็มาถึงบ่อทรายกันแล้วนะทุกคน เอ่อผมก็ถ่ายให้ดูได้แค่นี้นะครับ คร่าวๆนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือบ่อทรายนะครับทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเรายื่นตั๋วพร้อม อ่า เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ปกติจะให้กันยี่สิบบาทนะครับแต่เราเครื่องดื่มชูกำลังแค่ขวดเดียวก็พอแล้วเนาะ <laughs> เราไม่ค่อยมีนะครับวิ่งงานน้อยนะ ก็ตามสภาพนะครับตามสภาพนะครับผมแค่นี้ <laughs> ครับทุกคน และนี่ก็คือบ่อทรายนะทุกคนนะ ก็เหมือนก็เหมือน สระ น้ำดีๆนี่แหละครับหรือไม่ก็อ่างเก็บน้ำดีๆเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ก็ดู เผินๆก็มองเหมือนไม่ลึกนะครับแต่ก็ลึกพอสมควรนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะ ให้ดูแค่นี้ <laughs> ทุกคนรถหนักแล้วก็ยังยกเยกยกเยกอยู่นะทุกคน <laughs> โอ้ย ยิ่งหนักยิ่งยิ่งแล้วเลย นี่ผมคานเกียร์สองนะทุกคน <laughs> นะ ใส่เกียร์สองอยู่ นะครับเอียนมาข้างหลังเนี้ย เกียร์สองนะ <laughs> โอ้สุดยอด ต้องคานเกียร์สอง พอไปเร็วกว่านี้ไม่ได้นะครับทุกคน ไปเร็วกว่านี้ก็ไม่ต้องเย็นก็ไม่ต้องกินข้าวแล้วครับ หนักเอาเรื่องเลย <laughs> งนเงินงนเงินเนี่ยนะครับ อันนี้เขายังดียังปาดมั่งบดอัดมั่งนะครับ เป็นช่วงที่หลุมเป็นหลุมเป็นบ่อก็ หนักเอาเรื่องเลยนะครับทุกคน <laughs> นะ ผมก็ค่อยๆคานไปนะครับ ไม่รีบไม่รีบนะครับผม แต่ให้ไว <laughs> เดี๋ยวเราไปชั่งก่อนเลยนะครับเดี๋ยวชั่งแล้วเดี๋ยวจะคลุมผ้านะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าทรายมันสวยไหมนะครับทุกคน ก็ ขอไปชั่งก่อนนะ โอเคนะครับก็ผมพามาดูทรายนะครับผม พอดีทรายหยาบนะครับ เวลา เอ่อกำมัน นะครับมันจะไม่ติดมือเท่าไหร่นะครับคือสะบัดสะบัดก็หลุดแล้วนะครับอันนี้คือทรายหยาบที่ดีนะครับผม ล้วนเนี่ยครับ ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับอันนี้คือทรายหยาบที่ดีนะทุกคนถ้าใครจะซื้อทรายหยาบก็ต้องเป็นแบบล้วนๆเลยนะครับถ้าเรากำไปแล้วมันเป็นก้อน ปล่อยมาเป็นก้อนกลมๆเลยนะครับอันนั้นใช้ไม่ได้นะครับทรายหยาบนะครับผม ก็ มาแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับทรายหยาบเนาะ กำแล้วต้องไม่เป็นก้อนนะครับถึงจะใช้ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขอคลุมผ้าก่อน ครับก็คลุมผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเดินทาง กลับแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็จบ สองเที่ยวเนาะ หินอู่ทองหนึ่งเที่ยวแล้วก็ทรายหยาบ นะครับอยุธยาหนึ่งเที่ยวนะครับ แล้วก็วันนี้ก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ บาย